Shimano SLX ตัวนี้มีอาการหมุนไม่ค่อยลื่นนะครับ เดี๋ยวมาแกะเช็คอาการภายในดูครับว่าเกิดจากอะไร แหวนรองกดเบรกก็ใส่ผิดมานะครับ เปิดเช็คดู spool นะครับ ตัว spool มีคราบจระบีนะ หลังจากเปิดดูภายในค่อนข้างแห้งและก็เคลอะครับ จะมีจระบีแค่บางจุดซึ่งเจ้าของเดิมอาจจะเติมเข้าไปแค่นั้นเองครับ ส่วนตัวแผ่นรองกดเบรกตัวนี้ประกอบผิดมานะครับ แล้วก็มีแผ่นผ้าเบรกของอะไรก็ไม่รู้แถมมาด้วยครับ ในส่วนของเฟืองตัวหนอนตัวนี้ก็ประกอบผิดมาเช่นเดียวกันครับเขากลับด้านมานะ มาดูหลังล้างทำความสะอาดกันครับว่าอาการฝืดมือจะหายไปไหมหลังล้างทำความสะอาดลงพื้นด้วยจระบีทาระบบนะครับประกอบลูกปืนประคองพีเนียนครับใส่น้ำมันจระบีเฉพาะลูกปืนในจุดที่รับแรงขับเยอะๆครับใส่แผ่นรองแป้นกดครับลงจระบีทับอีกหนึ่งรอบครับประกอบชุดยกเฟืองพีเนียนแล้วก็ขันน็อตให้เรียบร้อยครับประกอบชุดตัวหนอนตัวนี้กับด้านเฟืองให้เรียบร้อยแล้วนะครับประกอบชุดเสาครับใช้จระบีทาเฟืองของ Shimano โดยตรงนะครับ ในส่วนของลูกปืนประคอง spool จะใช้เป็นน้ำมันขวดเขียวของไบโอนิกนะครับทั้งฝั่งปรับหน่วงแล้วก็ฝั่งปรับคอนนะฮะใส่เฟืองเตะแป้นกดครับทาน้ำมันทาผ้าเบรกของ Shimano ครับทั้งแผ่นบนแล้วก็แผ่นล่างเลยนะครับประกอบชุดเฟืองขับครับใส่ผ้าเบรกแผ่นบนลงไปครับประกอบแผ่นรองกดเบรกครับผมทาจระบีทาเฟืองของ Shimano ครับประกอบชุดลูกปืนกันกลับกับลูกปืนฝั่งปรับคอน spool ครับจากนั้นปิดฝาแล้วก็ขันน็อตให้เรียบร้อยครับ ใส่แหวนรองกดเบรกครับ ขันน็อตให้เรียบร้อยครับผม จากนั้นประกอบชุดสตาร์แดกแล้วก็แขนแล้วก็ยึดน็อตให้เรียบร้อยครับทดสอบอาการหลังเช็คล้างระบบครับ หลังล้างเช็คระบบหมุนลื่นๆเลยครับอาการหนืดมือก็หายไปสำหรับใครสนใจจะล้างเช็คระบบรอกตกปลาสามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ